ค่านิยมการเลี้ยงควายหรือกระบือตามบ้านเรือนชนบทในภาคอีสาน นั้นถือว่าเป็นวิถีที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ในอดีตชาวบ้านนิยมย้อมผ้าด้วยมูลควาย เพียงเพื่อนุ่งห่ม ใส่ไปทำไร่ ทำนา แต่ปัจจุบันได้กลายมาเป็นสินค้าโอท็อป 5 ดาว และสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสกลนคร กลุ่มทอผ้าย้อมสีธรรมชาติบ้านนาเชือก ตำบลแร่ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่มีการพัฒนาการย้อมเส้นใยฝ้ายด้วยสีจากมูลควาย ถือได้ว่าเป็นภูมิปัญญาที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ มาผสมผสานกับภูมิปัญญาดั้งเดิม โดยการทอจนเกิดผลิตภัณฑ์ย้อมสีธรรมชาติขึ้นมาใหม่ เน้นการผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้วัตถุดิบในชุมชน และใช้แรงงานในท้องถิ่น
ที่ไปที่มาบ้านนาเชือกนะคะ ที่ว่ามีผ้าย้อมมูลควายนะคะ เริ่มแรกที่เราทำคือหมู่บ้านของเราน่ะทำผ้าใช้เอง ทีนี้ล่ะมันเยอะ ทีนี้เราก็คิดว่าเราอยากมีงานทำเป็นอาชีพเสริม เรานะทำได้ แต่เราไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหน เราก็ทำแบบสีเคมีอะค่ะ ทีนี้ก็มีพระอาจารย์องค์หนึ่ง ชื่อพระอาจารย์ฉัตรกรนะคะ ท่านช่วยเหลือประชาชนที่อยู่บ้านเชิงดอยอะค่ะ ได้ยินข่าวว่าท่านนะให้งานกระจายงานให้ชาวบ้านเขานะทำพวกทอผ้าแล้วก็ไปส่งท่าน เราก็เลยอยากทำในหมู่บ้านของเรา เราก็ได้ปรึกษากันแล้วไปหาท่านอีก ท่านก็ให้คำแนะนำว่า ถ้าพวกเองน่ะทำแต่เคมีน่ะ คนเขาใช้แล้วมันไม่มีประโยชน์ มันเป็นสารเคมี แกก็บอกว่า มีอะไรบ้างในชุมชนในหมู่บ้าน ก็มีต้นไม้ใบหญ้า ขี้วัวขี้ควาย คือครั้งแรกที่ท่านพูด ไอ้เราก็สมาชิกของเราก็ไป ก็หัวเราะกัน เออ ใช่เนาะ บ้านเราก็เลี้ยงควายเยอะ เราก็พูดกันอย่างนี้ เอาขี้ควายลองมาย้อมสิ มันก็กินใบไม้ใบหญ้า พวกหญ้าน่ะสีสวย พระอาจารย์พูดคำนั้นแหละค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ คือผ้าให้ได้สีนะคะ ขั้นแรกตอนแรกเราต้องเก็บขี้ควาย ขี้ควายเปียกค่ะ ประมาณ 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาค่ะ จะได้สี แล้วก็เอาไปหมักไว้ 2 คืนนะคะ ทีนี้เราก็ต้องกรองเอาน้ำมันไปย้อมอะค่ะ กับเส้นฝ้าย และทีนี้เราย้อมเสร็จ เราก็ได้สีแล้วเราก็ไปลงสมุนไพรค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดดับกลิ่น แล้วเราก็เอามาตากไว้ที่ร่มค่ะ ตากเส้นฝ้ายแบบนี้นะคะ ผึ่งไว้ในร่มประมาณ 4 ถึง 5 วัน แห้งแล้วเราก็ไปทำทางยืนนะคะ คือเขาเรียกว่าไปค้นนะคะ ไปค้นแล้วก็ไปขึ้น เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ทางทออะค่ะ มีทางยืน แล้วก็ทางทอ แล้วก็จะไปทอเป็นผ้าเมตร แล้วค่อยมาตัดแปรรูปเป็นพวกผลิตภัณฑ์ คือเบาะรองนั่ง ตุ๊กตาหมอนควาย พวงกุญแจ เสื้อ พวกนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นผ้าคลุมไหล่แบบนี้นะคะ เราก็ต้องไปทำทางยืน ทางยืนคือเราต้องทำแบบนี้เลย ทางยืนทางทอ แล้วก็จะทอเป็นเมตร 2 เมตร วันหนึ่งประมาณ ถ้าเราทอทั้งวันเราก็ได้อยู่ ผืนหนึ่งหรือถ้าคนไหนที่ทอทั้งวันทั้งคืนก็2ผืน ราคานะคะก็คือตามหน้าเมตรแล้วแต่ขนาดของมันนะคะ อันนี้ 450 ค่ะ ถ้าจะผืนใหญ่หน้าเม็ดผืนละ 1,300 ถึง 1,500 ค่ะ แต่ถ้าเราทอเป็นผ้าเม็ดที่เราไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือเม็ดละ 500
สำหรับบทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริม แต่เดิมนั้นเขาก็ผลิตกันเป็นรายบุคคล แต่เมื่อกรมส่งเสริมการเกษตรโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอเข้ามา ก็ส่งเสริมให้เขาจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ซึ่งในปี 2565 นี้กรมส่งเสริมการเกษตร ก็ได้โอนงบประมาณมาให้จังหวัดสกลนครเพื่อที่มาดำเนินการจัดเวทีให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชนย้อมผ้ามูลควายที่บ้านนาเชือกนี้นะครับ ซึ่งในการจัดเวทีนี้ก็คือให้สมาชิกวิสาหกิจชนทั้งหมดนะครับได้มารวมกันแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นว่าประวัติของการทำผ้าย้อมมูลควายนั้นมีการดำเนินการอย่างไร แล้วก็มีปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการหรือดำเนินงานอย่างไรบ้าง แล้วก็มีแนวทางที่จะแก้ไขอย่างไร นอกจากนั้นก็จะดูเรื่องการตลาดว่าเมื่อเราผลิตแล้วเราจะไปจำหน่ายที่ไหนครับ ก็ระดมความคิดเห็นของสมาชิกวิสาหกิจชนทุกท่านที่มาร่วมในการจัดเวทีเรียนรู้ นอกจากนั้นก็ให้สมาชิกของเรามีแนวทางที่จะพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ย้อมผ้ามูลควายนี้ไปอย่างไรบ้าง ก็ให้แต่สมาชิกแต่ละคนได้แนะนำเพื่อที่จะทำโครงการเสนอของงบประมาณให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ให้การสนับสนุนแก่วิสาหกิจชนแห่งนี้นะครับ ผลที่ออกมาจากการจัดเวทีหรือการดำเนินงานโครงการนี้ก็ทำให้วิสาหกิจชุมชนนี้นะครับ รู้ความต้องการในการที่จะพัฒนาวิสาหกิจชุมชนตามความต้องการของกลุ่มที่แท้จริง อันที่สองก็คือเป็นการทำงานร่วมกันของสมาชิกวิสาหกิจชุมชน ก็คือมีการรวมกลุ่มกันในการที่จะผลิตผ้าย้อมมูลควายขึ้นมา แล้วก็มีการแปรรูป อันที่สามก็คือมีการแบ่งปันผลกำไร มีกฎระเบียบข้อบังคับที่เกิดขึ้นในกลุ่ม ก็ทำให้สมาชิกมีความเสมอภาคกันนะครับ ก็คือการที่มาปฏิบัติงานร่วมกันก็คือจะมีค่าตอบแทนตามที่เขามาทำงาน
ปัจจุบันบ้านนาเชือกตำบลแร่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญ ตามวิถีชีวิตคนในชนบทแท้ๆ และยังคงมีการทำผ้าย้อมมูลควาย ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการเกษตรอันทรงคุณค่า ซึ่งมีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน